เดี๋ยวเรามาเข้าสู่ขั้นตอนแรกของการสร้างเว็บหรือว่าดีไซน์เว็บจริงๆจังๆแล้วนะครับ สิ่งแรกที่ผมอยากให้ทำนะครับคือการตั้งค่าที่เขาเรียกว่า global styling นะครับ เมนูของมันจะเป็นตัวไอคอนพู่กันตรงด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ พอคลิกปุ๊บนะครับ จะเห็นว่าส่วนนี้นะครับคือการออกแบบนะแล้วก็เป็นการเปลี่ยนการตั้งค่าส่วนกลาง ซึ่งมันจะมีผลกับสไตล์ของทุกๆหน้านะครับ เปลี่ยนอะไรได้บ้างเดี๋ยวเราไปดูทีละอันนะ อย่างแรกคือสไตล์ข้อความนะครับ ถ้าผมคลิกที่สไตล์ข้อความปั๊บเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นว่าผมจะสามารถมาแต่งได้ว่าถ้าเป็นตัว text ทั่วไปอ่ะที่ที่เป็นย่อหน้า อันนี้คือ text ทั่วไปเลยนะ ตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยมันใช้ฟอนต์ Open Sans อยู่ เราสามารถมาคลิกเพื่อแก้ไขได้นะครับ ผมก็อาจจะเปลี่ยนฟอนต์ตรงนี้ได้นะครับ ตอนนี้จะเห็นว่าฟอนต์มีให้เลือกไม่เยอะใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวเราเพิ่มเข้าไปได้นะ แล้วก็มาปรับขนาด sizing ได้นะครับ แล้วก็เนี่ยความสูงบรรทัดอะไรต่างๆ สีตรงนี้ปรับได้นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยครับเราจะปรับส่วนที่เป็นหัวข้อที่หนึ่งหรือว่าเป็น head head headline ที่ใหญ่ที่สุด ก็มาปรับตรงนี้ไว้ได้นะ ปรับทั้งสีปรับขนาดอะไรก็ได้นะครับ ไอการปรับตั้งค่าข้อความตรงนี้นะครับ เราปรับ ถ้าเรามาปรับตั้งค่าตรงนี้มันคือการตั้งค่าส่วนกลาง มันจะใช้ค่าส่วนกลางนี่เป็นเป็นค่าแรกก่อน ค่าตั้งต้นก่อนนะ ทีนี้ในแต่ละข้อความเนี่ยเราสามารถแก้ไขได้ด้วยนะ การแก้ไขที่ตรงนี้นะครับ มันคือการแก้ไขที่ widget ซึ่งเดี๋ยวเราพูดกันในในคลิปต่อๆไปนะครับ แต่ว่านะตอนนี้เราเอาเป็นว่าตั้งค่าส่วนกลางก่อนนะครับ โดยที่โดยปกติแล้วนะครับ ตัวฟอนต์เนี่ยแหละคือตัวสำคัญนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราทำธุรกิจในไทยเนี่ยใช้ภาษาไทยนะครับฟอนต์ที่เขามีให้พื้นฐานนะครับ มันก็จะไม่มีฟอนต์ที่ที่ที่จะที่สวยนะครับในเป็นฟอนต์ไทยนะครับ เราก็จะต้องมาตัวเมนูที่สองเนี่ยนะครับมาเพิ่มแบบอักษรเข้าไปนะครับ เพิ่มแบบอักษรเนี่ยเราก็สามารถมากดเพิ่มแบบอักษรแบบนี้นะเดี๋ยวผมขอปิดตรงนี้ก่อนนะนี่เขาก็จะบอกว่านอกเหนือจากเพิ่มแบบเพิ่มแบบอักษรที่เขามีให้ในระบบแล้วอ่ะจะเพิ่มแบบอักษรของตัวเองก็ได้ ก็คือถ้าเรามีฟอนต์ส่วนตัวเป็นไฟล์ T ที ที เอฟ เนี่ยนะครับก็มาอัพอัปโหลดเข้าไปได้ ก็จะได้มากถึงแบบมากถึงแปดแบบนะครับ แต่ว่าจริงๆอ่ะผมจะบอกว่าที่มันมีให้อ่ะเพียงพอแล้วนะ เดี๋ยวจะพาไปดูเพราะว่าที่มันมีให้เนี่ยมันเป็น Google Font นะครับ แต่มันต้องมาเพิ่มเข้าไปเองนะครับอ่ะผมก็จะมาเพิ่มแบบอักษรนะครับ ตรงนี้มันคือ Google Font นะ ถ้าใครอยากรู้ว่า Google Font ภาษาไทยอะไรดี ให้ไป search Google เลยครับอ่ะ Google Font ภาษาไทยนะครับ search แบบนี้ได้เลยนะนะแล้วเราก็เข้าไปดูเนี่ยครับสิบแปดฟอนต์สิบฟอนต์สวยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งโดยปกติที่ผมใช้นะ สิ่งที่ผมมักจะเพิ่มเข้าไปอย่างแรกเลยนะครับ สารบัญครับอ่าก็จะเป็นฟอนต์สวยๆภาษาไทย ทีนี้โดยปกติที่เราใช้เราก็จะใช้แบบตัวอักษรธรรมดา ห้าร้อย นะครับ หรือว่า regular นี่ก็ได้ regular หนึ่งอันนะครับ แล้วเราก็จะเพิ่มสารบัญที่เป็นตัวหนาเข้าไปด้วยนะครับ สารบัญอีกทีหนึ่งนะ คราวนี้เอาเป็นตัวหนาซึ่งผมจะใช้อยู่ แปดร้อย นี่เลยนะ แล้วผมก็จะเพิ่มสารบัญเข้าไป สอง อันแบบนี้นะครับ ที่เป็นเอ่อเป็นตัว text ที่เป็นพื้นฐานนะ เดี๋ยวผมกดยืนยันก่อนปึ้งแบบนี้นะ อ่ะ คราวนี้ต่อไปพอผมแก้อย่างนี้นะ เดี๋ยวผมเลื่อนลงมาให้ดูตรงนี้นะ อันนี้คือตัว text พื้นฐานของเว็บใช่ไหมครับ ผมมาที่กำหนดรูปแบบหลักใหม่นะ แต่งสไตล์ข้อความ คราวนี้ตัวย่อหน้าหรือตัว text พื้นฐานเนี่ย ผมจาก Open Sans ผมจะมาคลิกเพื่อแก้ไข แล้วผมสามารถมาเปลี่ยนเป็นสารบัญได้แล้วนะครับ อ่า เห็นไหมครับ แล้วก็ขนาดผมจะใช้อยู่ที่ สิบเก้า อ่า สิบเก้า แล้วกัน สิบ สิบเก้า ก็ สิบแปด ก็ได้อะสีข้อความก็สีดำก็ได้เปลี่ยนจากสีเทาๆเป็นสีดำแบบนี้เห็นไหมครับ คือมันจะมันจะเป็นแบบนี้ทั้งเว็บนะครับ ยกเว้นว่ามันมีการ edit ไอตัวข้อความนั้นนะที่ widget นะครับ อย่างอันนี้ครับสีมันไม่เปลี่ยนเป็นสีดำเพราะว่าที่ widget มันถูกตั้งค่าไว้เป็นสีขาว แต่ฟอนต์น่ะมันใช้ฟอนต์ส่วนกลาง มันก็เลยเปลี่ยนเป็นสารบัญไปพร้อมๆกันเป็นต้นนะ อะไรอีกอ่ะเดี๋ยวผมขอกดยืนยันก่อนนะ กลับไปที่กำหนดรูปแบบหลักนะ เพิ่มแบบอักษร ผมก็มักจะเพิ่มแบบอักษรที่เป็นตัว headline เข้าไปด้วยนะครับ ซึ่งผมมักจะใช้ prompt อ่า prompt นะ headline ที่เป็น prompt ก็เราก็อาจจะอยากใส่ หนึ่ง คือ prompt ที่มันเป็นเอ่อ regular prompt ห้าร้อย แล้วกัน ห้าร้อย เข้าไปอันนึงนะครับ แล้วก็ใส่ headline ที่เป็น prompt แบบ prompt แบบหนาหน่อยผมว่าเอา แปดร้อย ก็พอ อ่ะ สอง อันเข้าไปกดยืนยันนะครับ เอาใหม่ เราไปตั้งค่า global ใหม่นะ แต่งสไตล์ข้อความคราวนี้หัวข้อเนี่ยนะครับ หรือว่า headline ผมจะมาเปลี่ยนเป็น prompt ละนะ prompt เห็นไหมครับ หัวข้อที่สองผมก็ใช้ prompt นะ หัวข้อที่สามคือใช้ prompt ให้หมดอะครับ เพราะว่าไอ้ไอ้พวกเนี้ย Oswald อะไรเนี่ย มันเป็น มัน มันไม่ใช่ prompt อ่ะ มันไม่ใช่ฟอนต์สำหรับภาษาไทยอะครับนะ มันเป็นภาษาอื่นมันก็สวยดีออก แต่ว่าพอถ้าเป็นเนี่ยเห็นไหมพอเราเปลี่ยนปั๊บเนี่ยตัว headline มันจะเป็น prompt คราวนี้ครับพอเดี๋ยวเรามาแก้ widget อ่ะสมมติผมแก้ผมแก้ให้ดูเร็วๆก่อนนะ แต่เดี๋ยวเราไปลงลึกเรื่อง widget อีกทีนะ คือมันจะกลายเป็นเนี่ยครับเป็นฟอนต์ prompt ภาษาไทยที่มันสวยๆเห็นไหมครับ ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันยินดีต้อนรับนะครับอ่าแบบนี้ครับผมเนี่ยฟอนต์มันก็จะสวยแล้วนะครับนะก็อันนี้เป็น global style อย่างแรกนะครับ ก็คือเรื่องของฟอนต์เรื่องของแบบตัวอักษรนะครับ ต่อมานะครับเป็นจานสีหรือว่า palette นะครับ อันนี้เป็นส่วนที่เราเอาไว้ใส่ CI ของของของเว็บเราของแบรนด์เรานะครับ คือที่ template อ่ะมันก็มีให้อยู่แล้วแหละ ซึ่งซึ่งเขาก็ทำมาจากดีไซเนอร์นะ มันก็จะค่อนข้าง sync กันใช้ได้ แต่บางทีอ่ะแบรนด์เราไม่ได้สีนี้นะ อย่างยกตัวอย่างของแบรนด์ผมอาจจะเป็นสีฟ้านะ ผมก็จะเปลี่ยนสีหลักเห็นไหมนะ เป็นสีฟ้าสีรอง ตรงนี้ก็จะเป็นสีอะไรอ่ะ เออสีรองสีส้มโอเค ตัวนี้จะเป็นสี เอ่อคือถ้าไม่มีในเนี้ยก็มาเลื่อนเลื่อนเอาได้นะ หรือว่าเราจะมาเปลี่ยนตัวเนี่ยครับตัวโค้ดสีตรงนี้ก็ยังได้นะครับเนี่ยมาเปลี่ยนตรงนี้ได้หมดเลยนะครับ เราก็จะมาเปลี่ยนสีตรงนี้ก่อน เช่นเดียวกันกับสีข้อความหลักนะก็คือตัว text พื้นฐานตรงนี้นะครับ เปลี่ยนเสียงกดยืนยันนะครับ เปลี่ยนอะไรได้อีกนะ นอกนั้นเนี่ยไม่ค่อยสำคัญและเค้าโครงเว็บไซต์อ่ะมันมีตรงนี้ที่เปลี่ยนได้ ตรงนี้คืออะไรเค้าโครงเว็บไซต์เดี๋ยวผมพาเลื่อนมาดูนะครับ อย่างตรงนี้นะครับ คือเค้าโครงเว็บไซต์เนี่ยมันคือเนี่ยครับหน้าเว็บอะเราอยากให้มันกว้างแค่ไหนโดยค่าตั้งต้นค่าพื้นฐาน เรามาปรับตรงนี้ได้เค้าโครงเว็บไซต์เนี่ยครับปรับให้มันเล็กลงเนี่ยครับเห็นไหมครับมันก็จะมากระจุกอยู่ตรงกลางนะ ปรับให้มันใหญ่อะไรพวกนี้ปรับได้หมดเลยนะ ถ้าปรับแล้วเอ้ยมั่วแล้วนี่เรากดยกเลิกได้เนี่ยตรงเนี้ยจะทำเป็นแบบกล่องก็ได้นะครับนะเป็นแบบกล่องเห็นไหมจะเป็นกล่องมีเงานะหรือหรือไม่เอาเต็มความกว้างดีกว่าอ่ะอย่างเงี้ยนะครับถ้ารู้สึกว่าเอ้ยปรับปรับไปแล้วผิดแล้วอยากกลับคืนค่าเดิมกดยกเลิกเลยครับง่ายดีนะเราไม่ต้องเซฟนะครับมีอะไรอีกอ่ามีรูปแบบของหน้าเว็บตรงนี้จริงๆอ่ะมันสามารถปรับสีพื้นหลังค่าตั้งต้นได้ แต่ผมก็จะบอกว่าอย่าไปปรับเลยไม่ต้องไปปรับนะครับ เอาเป็นว่า global style ที่สำคัญนะครับหนึ่งคือเรื่องของฟอนต์นะครับสองคือเรื่องของเรื่องของไอตัวสีของสีของตัว text นะครับ แล้วก็สามคือเรื่องของสีของหน้าเว็บเนี่ยนะครับ palette ของตัวเว็บนะครับ ก็มาตั้งค่าตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อนก่อนที่จะไปเริ่มปรับแต่งเว็บนะครับ แล้วก็ edit ตัว content อะไรเหล่านี้นะครับ มาตั้งค่า global style ตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะ